คุณเชื่อเรื่องกายทิพย์และปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ ในโลกของพระอริยสงฆ์ไทย มีเรื่องราวหนึ่งที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน เกี่ยวกับหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ท่านที่เป็นชาวพุทธ โดยเฉพาะท่านที่นับถือศรัทธา และก็ยึดมั่นในหลักปฏิบัติต่อคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว คิดว่าท่านคงจะเคยได้ยินชื่อเสียงของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ดู่ท่านก็เป็นอีกหนึ่งในจำนวนหลายรูปของพระอริยสงฆ์เจ้าเมืองไทย ซึ่งเราเรียกขานขนานนามว่าเมืองพุทธนั่นเอง ทีนี้เรามาย้อนนึกดูประวัติของพระเกจิแต่ละรูป ถึงตอนที่ท่านได้ถือกำเนิดขึ้นมา หรือแม้แต่ยังเยาว์วัยแบเบาะ ซึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์พิลึกพิรันแปลกประหลาดแตกต่างกันไป แต่ทุกเหตุการณ์นี่จะแฝงไว้เหมือนกันก็คือความหมาย ความหมายที่ว่าก็คือความลึกลับมหัศจรรย์ก่อเกิดปาฏิหาริย์เหนือคำอธิบาย อย่างเช่น เวลาท่านจะเกิดเนี่ยจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่า ลมพายุกระหน่ำ หรือแม้กระทั่งเสือสิงห์ลิงค่าง หรือนกอินทรีมาปรากฏ หรือแม้กระทั่งมีงูตะบองหลาตัวใหญ่ยักษ์มาขดตัวเป็นวงรอบเปล่าทวด ตอนที่ท่านเป็นทารกมอญอยู่ในเปลนั้นผูกไว้ใต้ร่มไม้ ตอนที่โยมพ่อโยมแม่ท่านอุ้มไปทำนาด้วย ไม่มีผู้รู้ท่านใดให้คำจำกัดความได้ว่าทำไมถึงได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับบรรดาสาวกของพระพุทธองค์ในยามที่ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างนั้น แม้แต่หลวงปู่ดู่ก็เช่นเดียวกัน มาฟังประวัติเกี่ยวกับองค์ท่านนะครับว่าหลวงปู่ดู่เนี่ยท่านเกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2447 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง ท่านเป็นคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง 3 คน เกิดที่บ้านข้าวเม่า อำเภออุทัย อาชีพของโยมพ่อโยมแม่ก็คือทำนา หมดหน้านาก็ทำขนมมงคลออกขายเป็นรายได้เสริม ทีนี้จะเล่าถึงเหตุการณ์มหัศจรรย์ที่เคยเกิดกับท่านบ้าง เหมือนกับที่เคยเกิดกับผู้มีบุญทั้งหลายมาแล้ว ก็คือวันหนึ่งโยมพ่อโยมแม่ได้นำท่านวางแบไว้บนนอกชาน เพราะเห็นว่าลมเอื่อยๆพัดเย็นดี ส่วนโยมพ่อโยมแม่ก็เข้าครัวไปช่วยกันทำขนม สักพักก็ได้ยินสุนัขที่เลี้ยงไว้เห่าเสียงขมงที่นอกชาน เสร็จแล้วก็วิ่งเข้ามาเห่าในครัว ท่าทางร้อนรน จากนั้นก็ยังวิ่งออกไปเห่าที่นอกชานอีก พ่อแม่ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูที่นอกชาน ซึ่งก็ปรากฏว่าไม่เห็นลูกชายทั้งเบาะทั้งที่นอกชาน ก็ตกใจสุดขีด วิ่งไปยืนสุดปลายนอกชานกวาดตามองหาไปรอบบริเวณด้านล่าง ซึ่งมีน้ำท่วมเจิงเต็มไปหมด สุดท้ายก็มองไปเห็นเบาะที่ลมพัดลอยน้ำไปติดอยู่ที่ริมรั้ว ที่กลางเบาะนั้นก็มีเสียงเด็กน้อยร้องอ้ออ้อแอแอ มองไปก็เห็นมือสองข้างชี้ขึ้นมาดอกแดกดอกแดก โยมพ่อก็เลยโดดน้ำตูมลงไปโดยไม่รีรอ แล้วก็อุ้มช้อนเอาเบาะกับลูกขึ้นมาบนบ้านได้อย่างปลอดภัย ครั้นหวนมาคิดพิจารณาดูอีกที ก็ให้เป็นที่สงสัยและอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งว่า เบาะหล่นลงไปในน้ำได้ยังไง ทั้งๆที่เด็กก็ยังนอนอยู่ในเบาะ ซ้ำตอนนั้นลมก็ไม่แรงพอที่จะพัดได้ แถมยังเด็กน้อยนั้นนอนอยู่ในเบาะนิ่งๆได้ยังไง แต่อย่างไรก็ตาม ท่านก็ถือได้ว่าได้พบกับความพลัดพรากแล้วอย่างรุนแรง นั่นก็คือโยมแม่ได้ตายจากไปเมื่อท่านอายุได้ 4 ขวบ ต่อมาโยมพ่อก็จากไปอีกคน ท่านก็เลยอยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของคุณยาย โดยมีพี่สาวช่วยดูแล พออายุได้ 21 ปี ท่านก็ได้เข้าพิธีอุปสมบท ตรงกับวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2468 ณ วัดสแกบุตรธนู อำเภออุทัย โดยมีหลวงปู่กลั่นเจ้าอาวาสวัดพระญาติในตอนนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ จะสังเกตได้ว่าพระเกจิเก่งดัง เข้มขลังด้วยกสิณญาณเนี่ย ท่านมักจะมีอะไรเกี่ยวเนื่อง แล้วก็ผูกพันกันอยู่เสมอ ในการปฏิบัติกรรมฐาน ท่านได้เรียนรู้จากหลวงปู่กลั่นผู้เป็นพระอุปัชฌาย์และหลวงปู่เภาผู้เป็นศิษย์เอกหลวงปู่กลั่น ประมาณพรรษาที่ 3 หลวงปู่ดู่ได้ออกธุดงค์เดี่ยว โดยก่อนหน้านั้นท่านก็ได้ไปศึกษาวิชากรรมฐานจากพระอาจารย์หลายรูป ทั้งสุพรรณบุรีและก็สระบุรี การเดินธุดงค์ของท่านได้ออกจากวัดสแก มุ่งหน้าไปเคารพนมัสการพระพุทธฉาย
และรอยพระพุทธบาทสระบุรี จากนั้นก็จาริกย้อนกลับมาทางสุพรรณบุรี แล้วตัดเข้าเมืองกาญ แต่ธุดงค์ได้เพียง 3 เดือน ท่านก็ต้องกลับไปวัดสแกเพราะว่าอาพาธอย่างหนัก ในคืนหนึ่งก่อนปีพ.ศ. 2500 เพียงเล็กน้อย ท่านเกิดนิมิตไปว่า ท่านได้ฉันดาวที่มีแสงสว่างมากเข้าไปถึง3ดวง ท่านบอกว่าในตอนที่ฉันน่ะรู้สึกมันกรอบๆดี ก็เลยฉันเข้าไปจนหมด เมื่อฉันหมดก็ตกใจตื่น ท่านจึงได้พิจารณากับนิมิตที่เกิดขึ้น จนท่านได้เกิดความเข้าใจในนิมิตนั้นว่า ดาวสามดวงนั้นก็คือดวงแก้วหรือไตรสรณคมนั่นเอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เมื่อคิดได้ดังนั้น รู้ได้ดังนั้น ก็เกิดความปิติขึ้นในจิตเป็นล้นพ้น เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และมั่นใจว่าการยึดมั่นในพระไตรสรณคม เป็นวิธีเข้าสู่แก่นแท้รากแก้วของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ท่านก็เลยกำหนดเอาพระไตรสรณคมเป็นองค์บริกรรมภาวนา เรื่องราวปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ของหลวงปู่ดู่นั้น ได้เกิดขึ้นกับผู้คนรอบข้างท่านอย่างมากมาย เดี๋ยวจะหยิบยกเอามาเล่าสักเรื่องหนึ่ง เช่นข้อเขียนของท่านอาจารย์สุภรัตน์แสงจันทร์นำมาเล่าสู่กันฟังสักเรื่องหนึ่งก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายยวง นามสกุลพึ่งกุศล ซึ่งเป็นญาติห่างๆของหลวงปู่นั่นเอง เรื่องเกิดประมาณเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2509 คืนหนึ่งนายยวงล้มป่วยอย่างกระทันหัน ด้วยอาการของโรคท้องเดิน จนต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาล หมอจัดให้อยู่ในห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นเตียงคู่ มีห้องน้ำส่วนตัว เรียกว่าจัดเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ เตียงหนึ่งนั้นเป็นเตียงของครูถมยา ซึ่งท่านเป็นครูสอนสมาธิ อาการป่วยของนายยวงนั้นน่าเป็นห่วงมาก เพราะนับตั้งแต่เช้าไปก็ถ่ายยิบถ่ายย่อย ห่างกันไม่ถึง 5 นาที 10 นาที เป็นอย่างนี้จนถึงตี 4 ตี 5 จนเช้ามืดก็เพลียหลับไปเอง การเข้าห้องน้ำจะเจ็บปวดทรมานมาก ถึงไม่ถ่ายในแต่ละครั้งเข้าไปเบาก็ยังดี เพราะถ่ายจนไม่มีอะไรจะถ่ายแล้ว เหตุการณ์แบบนั้นต้องทนอยู่ในโรงพยาบาลถึง 10 วัน มีอยู่คืนหนึ่งปวดจนตัวขดตัวงอ ต้องเอามือประคองท้องอยู่ตลอด พอคลายหายปวดจึงได้งีบหลับไปนิดหน่อย พอตื่นขึ้นมาก็ได้นั่งทำสมาธิ โดยครูถมยาท่านก็นั่งปฏิบัติอยู่อีกเตียงหนึ่ง นายยวงเล่าว่าในสมาธินั้น เขาหลับตาได้เห็นแสงสว่างเป็นลำยาวออกไปข้างหน้า ประมาณว่าหาที่สิ้นสุดมิได้ แสงนั้นสว่างขึ้น สว่างขึ้น จนมองเห็นต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่ม จนเห็นเป็นรัศมีอ่อนๆของดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น เขาบอกว่าในดวงจิตนั้นได้มองเห็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดได้อย่างชัดเจน จนเขารู้สึกเย็นหูเย็นตาเย็นใจอย่างบอกไม่ถูก สักพักหลวงปู่ทวดหายไป ปรากฏเป็นร่างของหลวงนดูมานั่งแทน คือคำว่าหลวงนดูนั้นเป็นคำเรียกของนายยวงตอนนั้น เขาบอกต่อไปอีกว่า พอพระอาทิตย์ลอยต่ำ หลวงนดูก็เดินมาหาผม แล้วก็เอามือมาบิดพุงผม3 ที พร้อมกับบอกให้หาย พอสักพักก็ลืมตาขึ้น นั่งทบทวนถึงเหตุการณ์ในสมาธิเมื่อครู่ ที่หลวงนดูมาดึงพุงว่าหาย ก็เลยยังนึกแปลกใจ คาใจ ก็ค่อยๆลองขยับดูซ้ายทีขวาที ก็ไม่เจ็บ เอามือกดดูที่ท้องก็ไม่เจ็บ ทั้งดีใจทั้งแปลกใจ มองไปที่เตียงข้างๆ ก็ยังเห็นครูถมยานั่งหลับตาพริ้มอยู่ ความดีใจอดไม่ไหว ก็ค่อยๆเรียกครูถมยาท่านจนท่านลืมตา เสร็จแล้วก็บอกท่านไปว่า หยุดนะครับ หลวงปู่ทวดมาช่วย หลวงนดูมาช่วยผม มาดึงพุง3 ที ผมหายแล้ว ว่าแล้วก็เดินไปเดินมาในห้องให้ครูถมยาดู ก็ไม่รู้สึกเจ็บอีก ครูถมยาเองก็มองดูด้วยสายตาที่แฝงไว้ด้วยความยินดี เป็นอันว่าทนเจ็บปวดทรมานอยู่โรงพยาบาลนี้ 10 วัน พอดีหมอก็ยังไม่อนุญาตให้กลับได้ โดยให้อยู่ต่ออีก 4-5 วันเพื่อดูอาการ ตลอดเวลา 4-5 วันรอดูอาการ ก็เฝ้าแต่นอนครุ่นคิดว่าที่หายเจ็บหายป่วยได้นั้น เป็นองค์ไหนกันแน่ที่มาทำให้หาย หลวงปู่ทวดหรือว่าหลวงนดู อีกใจหนึ่งก็คิดว่า หรือว่าหลวงปู่ทวดนั่งดวงอาทิตย์มารับ หลวงนดูมารักษาแกจนหาย
เมื่อครบกำหนดกลับบ้านได้แล้วนายยวงแกก็รีบจ้ำอ้าวอ้าวไปที่วัดสแกทันที โดยที่ดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่ได้ตราเตรียมไป มีแต่ความตั้งใจดีใจที่จะได้ไปถามหลวงปู่ ก็มีแต่ทองคำเปลวเท่านั้นที่นำติดตัวไป หลังจากไปเล่าเหตุการณ์ให้หลวงปู่ฟัง คำแรกก็ได้ถามว่า เอ๊ะทำไมตอนแรกเห็นเป็นหลวงปู่ทวดนั่งบนพระอาทิตย์ล่ะครับ แล้วต่อมาก็เป็นหลวงปู่ พอใกล้ถึงพื้นก็เป็นหลวงปู่ทวด พอถึงพื้นจริงๆ ก็กลายเป็นหลวงนาดู แล้วก็เข้าดึงหนังท้องตัวจนหายปวด มันหมายความว่ายังไงหลวงนาดู หลวงปู่ดูพอได้ยินอย่างนั้น ก็เลยย้อนในยวงกลับมาว่า อ้าว แล้วแกว่า
ไงอะนาย ก็นิ่งอยู่พักหนึ่ง เกาหัวแกรกๆก็พูดว่า มันก็เห็นกลับไปกลับมาอย่างนั้นนะครับ ก็คงจะเป็นหลวงพ่อทวดองค์เดียวกัน ฝ่ายหลวงนาก็บอกว่าเออ ก็คงจะเป็นอย่างจะว่าแหละ นายยวงก็ไม่เลิกสงสัยก็พูดต่อ งั้นหลวงปู่ทวดก็คือพระศรีอริยเมตสิครับ หลวงปู่ดูก็ตอบนายผู้เป็นหลานไปว่า ก็ใช่อะสิ หลวงพ่อทวดก็คือพระศรีอริยเมตไตร ท่านกลับชาติมาเกิด รู้แล้วก็อย่าพูดไปเช่นะ เดี๋ยวคนที่ไม่เชื่อจะพากันตกนรก เราเองก็จะพลอยบาปไปด้วย ส่วนทองคำเปลวที่นายยวงเอาติดตัวไปด้วย แกขอเอาไปปิดไว้แทบเท้าหลวงปู่ดู เพราะแกถือว่าแกได้ปิดทองกับพระศรีอาน การที่ได้นำเอาเรื่องนี้มาเปิดเผย เพราะอาจารย์สุภรัตน์ผู้เขียนเรื่องนี้ ท่านได้พบกับนายยวงในงานเผาศพบิดาของอาจารย์สุภรัตน์เอง จากการได้นั่งคุยกันในงาน อาจารย์สุภรัตน์ก็ได้ถามนายยวงว่า นายยวงนะคิดว่าหลวงปู่ดูนะเป็นอะไรอะ นายยวงก็ย้อนถามอาจารย์อีกว่า แล้วท่านอาจารย์ว่าเป็นอะไรล่ะครับ อาจารย์สุภรัตน์ก็ตอบว่า หลวงปู่น่ะเป็นหน่อพุทธภูมิ เพราะว่าท่านเคยพูดว่า สมัยหนึ่งหลวงปู่บูดาได้ฝากถวายพระนาคปรกมาให้ มีหลายอย่างหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่ว่ามีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ชาวบ้านนำไปโจทย์ขานกัน นั่นก็คือพวกเขาเห็นหลวงปู่ดูท่านนั่งสมาธิ ชาวบ้านเห็นเป็นหลวงปู่ทวดสลับไปสลับมา เพราะอย่างนั้นจึงเชื่อได้ว่าท่านเป็นองค์เดียวกัน เรื่องนี้นายยวงก็นำมาเล่าให้อาจารย์สุภรัตน์ฟัง อาจารย์สุภรัตน์ก็นำมาถ่ายทอดอีกที เพราะว่าตัวอาจารย์สุภรัตน์เอง ท่านก็ได้เคยสัมผัสใกล้ชิด ในศีลจารวัตรอันงดงามของหลวงปู่ดู นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 สุขภาพหลวงปู่เริ่มทรุดโทรมเนื่องจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ ลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วทุกสารทิศก็หลั่งไหลแวะมานมัสการเยี่ยมอยู่ไม่ขาด ท่านก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะพบใคร ถึงร่างกายจะถูกคุกคามอย่างหนักจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มากมาย ล่วงเข้าสู่ปีพ.ศ. 2532 หลวงปู่ก็พูดขึ้นบ่อยเกี่ยวกับการละสังขารของท่าน ท่านได้ใช้หลักธรรมและขันติเข้าระงับความเจ็บปวดของโรคร้ายต่างๆ ที่รุมเร้า จนดูสงบเยือกเย็น แม้กระทั่งผู้คนที่แวดล้อมท่านก็ไม่ได้สังเกตเห็นแม้แต่น้อยนิด ถึงร่องรอยความเจ็บปวดบนใบหน้าหรือลักษณะอาการ จนวันอังคารที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2533 มีนายทหารอากาศท่านหนึ่งมานมัสการเยี่ยมท่าน ท่านก็นั่งคุยด้วยในลักษณะยิ้มแย้ม หน้าตาผ่องใส ดูราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษ จนดูเหมือนท่านไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าวันนั้นน่ะท่านก็พูดให้ทุกคนได้ยินว่า ไม่มีส่วนไหนเลยในร่างกายที่จะไม่เจ็บ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาคงจะเข้าห้อง ICU มานานแล้ว ที่ทุกคนจำกันได้ในปัจฉิมโอวาทของท่านก็คือ ถึงยังไงก็ขออย่าได้ละทิ้งการปฏิบัติ ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติ ก็เหมือนนักมวยขึ้นเวที แล้วต้องชก อย่ามัวแต่ตั้งท่าเงอะเงอะ และมีคำสุดท้ายจริง ๆ ที่ทุกคนจำได้ก็คือคำว่า ขับไปก่อนนะ เสร็จแล้วท่านก็หลับตา ตามมาด้วยเสียงสะอึกสะอื้นและน้ำตาของญาติโยมผู้ศรัทธาทั่วไป หลวงปู่ละสังขารไปด้วยความสงบตรงกับเวลาตี 5ของวันที่ 17 มกราคม 2533 รวมสิริอายุของท่านได้ 85 ปี 8 เดือน บวชได้ 65 พรรษา และก็มีการพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2535 ในทางธรรม การเรียนรู้ถึงกิเลสนั้นเป็นสิ่งละเอียดอ่อนเกินกว่าทั้งโลกจะเข้าถึง เมื่อมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เขาจะบอกว่าไม่มี แต่หลวงปู่เคยกล่าวว่า เรื่องของข้าบางทีก็เกินพระไตรปิฎก ต้องรู้เอง ปฏิบัติเอง พูดมากไม่ดี เดี๋ยวคนจะตกนรก พุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละดีที่สุด พลังแห่งความบริสุทธิ์เป็นพลังงานของพระพุทธเจ้ายังคงล่องลอยอยู่ในโลก ถ้าไม่เชื่อลองปฏิบัติดูสิครับ คนอื่นไม่เห็น แต่ว่าเราก็จะเห็นเอง เหมือนกับคำพูดของนายประเสริฐศรีบุตรดี ที่ได้ไปร่วมงานเผาศพพ่อของอาจารย์สุภรัตน์ด้วย เขาพูดสั้นๆว่า หลวงปู่ดู่นี่แหละครับ คือกายทิพย์ของหลวงปู่ทวด วันนั้นทั้งวัน นายประเสริฐนั่งประกบอาจารย์สุภรัตน์ตลอดจนกระทั่งเสร็จงานเผาศพ แถมยังระล่ำระหลักขอให้อาจารย์สุภรัตน์นำเรื่องอภินิหารที่เขาเคยประสบมาจากหลวงปู่ดู่เอามาลงตีพิมพ์ครับ นี่ก็เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวข้องถึงหลวงปู่ดู่กายทิพย์หลวงปู่ทวด ที่อาจารย์ยอดนำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้ครับ วัดแหลมทรายจังหวัดสงขลาครับ เดิมเป็นวัดที่ขาดการพัฒนามาเป็นเวลานาน แต่เมื่อพ่อท่านเซ้งมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านได้พัฒนาเสนาสนะต่างๆ แล้วก็ปรับปรุงฐานรายได้จากที่ดินของวัดทำให้ผู้ที่เคยเบียดบังเอาไป ต่างก็พากันเดือดเนื้อร้อนตัว เที่ยวประจานพ่อท่านเซ้งไปทั่ว หลายคนให้นามท่านลับหลังว่าเถ้าแก่เซ้ง แต่ท่านก็ไม่เคยโกรธ หรือว่าแก้รำแต่ประการใด พ่อท่านเซ้งเป็นพระแท้ๆที่มีแต่เมตตา แม้ว่าท่านจะไม่ค่อยได้พูดจาโอภาปราศัยกับญาติโยมเท่าไหร่นัก ชนิดที่เรียกว่าถามคำตอบคำ จนเล่าลือว่าพ่อท่านเซ้งอะดุ จะก่อสร้างเสนาสนะก็สร้างวัตถุมงคลให้ทำบุญ โดยจัดพิธีพุทธาภิเษกแล้วท่านจึงปลุกเสกเดี่ยวอีกครั้งก่อนที่จะแจก ปรากฏว่ามีความขลัง มีประสบการณ์ในสงครามอินโดจีนอย่างเด่นชัดครับ เล่าลือกันว่าท่านมีวาจาสิทธิ์ แต่ก็ไม่เคยเห็นท่านเคยดุว่าใครสักคน ไม่เคยมีใครเห็นท่านแสดงความโกรธออกมาให้เห็น แม้แต่พวกที่เสียผลประโยชน์จะด่าว่ากระทบกระเทียบสักปานใด พอท่านเซ้งก็เพียงแต่บอกว่า เขาด่าน่ะดี แสดงว่าเราอดทนได้ก็เป็นพระดี แต่ถ้าเขาชมว่าเราดีนั่นแหละจะเหลิง อุโบสถวัดแหลมทรายที่ท่านสร้างดำเนินไปค่อนข้างช้า เพราะว่าพอท่านเซ้งแบ่งเงินที่ท่านหาได้ออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งสร้างอุโบสถ อีกส่วนหนึ่งเสนาสนะกุฏิพระ คนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับท่านก็ไปเปล่าประกาศว่าพ่อท่านเซ้งน่ะแกล้งทำโบสถ์ช้า เพราะกลัวว่าจะตาย โบราณว่าสร้างโบสถ์เนี่ยเท่ากับสร้างวิมานในอากาศ สร้างเสร็จแล้วเจ้าอาวาสต้องตาย บ้างก็บอกว่าเท่าแก่เซ้งน่ะเอาเงินไปหมุน เอาดอกมาทำทุนพูนทวี แต่พอท่านเซ้งก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร ปรากฏว่าคนที่พูดประชดประชันใส่ร้ายท่าน กลับมีอันเป็นไปทุกรายไป ทั้งๆที่ท่านไม่ได้แช่งชักหักกระดูก แต่ว่าด้วยศีลาจารวัตรอันบริสุทธิ์ของพ่อท่านเซ้ง ก็เลยทำให้คนเหล่านั้นถึงแก่ความตายด้วยกรรมที่ใส่ร้ายท่าน อุโบสถวัดแหลมทรายใช้เวลาสร้างนานพอสมควร แต่ที่เห็นชัดก็คือเสนาสนะที่เจริญขึ้นพร้อมกับอุโบสถแบบทัดเทียมกัน จนได้รับการยอมรับจากวงการคณะสงฆ์ให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของจังหวัดสงขลา การตกแต่งเก็บงานขั้นสุดท้ายของพระอุโบสถดำเนินไปพร้อมกับสังขารของพ่อท่านเซ้งที่ร่วงโรยลงไป วันหนึ่งพ่อท่านเซ้งออกเดินตรวจวัดมาถึงอุโบสถ ท่านก็ได้กล่าวกับพระเลขาที่เดินตามหลังมาว่า พวกคุณน่ะอยู่กันให้เป็นสุขเถอะ ฉันได้ทำทุกอย่างไว้หมดแล้ว ผลงานที่ฉันสร้างจะปรากฏแทนตัวฉันในไม่ช้านี้แหละ ไม่มีใครเฉลียวใจในคำพูดของหลวงพ่อท่านเซ้ง จนกระทั่งพระอุโบสถสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ รอการยกช่อฟ้าฝังลูกนิมิต พอท่านเซ้งก็อาพาธด้วยโรคมะเร็งในกระดูก ญาติโยมได้นำท่านมารักษาที่กรุงเทพ แต่ว่าอาการพ่อท่านเซ้งหนักเกินเยียวยา ท่านก็ขอกลับวัดแหลมทราย มีเรื่องอภินิหารแห่งญาณอย่างรู้ของพ่อท่านเซ้งที่เล่าลือกันมาก เป็นเรื่องที่เฒ่าแก่ที่เป็นผู้อุปถัมภ์วัดรายใหญ่ได้มานมัสการท่านที่กุฏิ เฒ่าแก่เป็นผู้เล่าให้ฟังว่า ผมไปนมัสการพ่อท่านเซ้ง เพราะว่าผมถูกลูกค้าเลื่อนการจ่ายเงิน ก็หมุนไม่ทัน และมีลูกค้าหลายรายที่ผมจะต้องนำเงินเข้าธนาคาร เพื่อจ่ายเงินตามเช็คที่ถึงคราวต้องจ่ายประมาณ 30,000 บาท ผมไม่รู้จะไปหาที่ไหน นอกจากบากหน้ามาหาพ่อท่านเซ้ง เพื่อจะขอยืมเงินไปเข้าเช็ค ผมก็บอกท่านว่า ผมจำเป็นจริง ๆ ต้องหาเงินเข้าเช็ค 30,000 บาท ขอยืมเงินที่ท่านพ่อเก็บไว้สร้างโบสถ์สักระยะก่อนได้ไหม แล้วผมจะนำมาคืนให้ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะผมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแน่ พอท่านเซ้งก็นั่งนิ่ง เพราะว่าท่านเพิ่งจะนำเงินจำนวน 50,000 บาทที่มีจ่ายค่าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างของวัดไปแล้ว ไม่มีเหลือเลย พอท่านเซ้งก็นั่งหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก็ลืมตาขึ้น แล้วก็บอกกับผมว่า ฉันน่ะไม่มีหรอกโยม กลับไปบ้านเถอะ อย่าได้กังวลเลย โยมจะได้มากกว่าที่ต้องการซะอีก เพราะว่าโยมทำกุศลกับวัดแหลมทรายมามาก ผมก็เลยกราบลาพ่อท่านเซ้งลงจากกุฏิแล้วก็ยังนึกน้อยใจว่าไม่ให้เงินแล้ว แทนที่จะแนะนำให้ไปขอความช่วยเหลือจากลูกศิษย์ของท่านที่มีฐานะดี กลับไล่ให้กลับบ้าน บอกว่าจะได้เงินมากกว่าที่ต้องการ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง แต่ก็เอาเถอะ วันนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว กลับไปนั่งคิดที่บ้านก็ดีเหมือนกัน
พอกลับถึงบ้านนั่งเหงื่อยังไม่ทันจะแห้ง ยายนวลแม่ค้าที่มาอาศัยหน้าร้านขายของผม เห็นว่าแกตัวคนเดียวฐานะไม่ดี
ก็เลยให้ขายฟรีไม่เก็บค่าเช่า ยายนวลน่ะเข้ามาหา แกวางห่อผ้าลงตรงหน้า แล้วก็แก้ห่อผ้าออก ข้างในน่ะมีบัตรใบละ100หลายปึก ยายนวลบอกว่า ฉันถูกหวยใต้ดินได้เงินมา40,000จะเอาไปฝากธนาคารก็ไม่รู้หนังสือ เดี๋ยวถูกโกง สู้ฝากเถ้าแก่ไม่ได้ เพราะว่าเถ้าแก่เป็นคนมีเมตตา ทุกวันนี้ฉันก็ได้อาศัยหน้าร้านเถ้าแก่ทำมาหากิน โดยไม่เสียเงินสักบาท เถ้าแก่ช่วยเก็บไว้ด้วยเถอะ ถ้าฉันต้องการใช้ ฉันถึงจะมาเบิก ผมน่ะขนลุกเกลียว ได้ยินเสียงพ่อท่านเซ้งพูดใกล้หูว่า กลับไปบ้านแล้วจะได้มากกว่าที่ต้องการ ท่านรู้ได้ยังไงกัน หากไม่ใช่อำนาจญาณอย่างรู้ของท่าน ผมกลับไปนมัสการถามพ่อท่านเซ้งว่า ท่านรู้ได้ยังไงล่ะครับ แต่พ่อท่านเซ้งได้แต่ยิ้มไม่พูดอะไร พระเลขาของท่านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พูดกับผมว่า ท่านน่ะตกใจมากกว่าผมซะอีก เมื่อได้ยินพ่อท่านเซ้งให้ผมกลับบ้าน ก่อนที่จะได้มากกว่าที่ผมต้องการซะอีก ท่านกลัวว่าพ่อท่านเซ้งจะอาบัติก่อนที่จะมรณภาพครับ พ่อท่านเซ้งได้สั่งเสียไว้ว่า ศพของฉันให้ฝังไว้ในวัดนี้แหละทำเป็นฮวงจุ้ย ห้ามเผานะ คนที่เขานับถือจะได้กราบไหว้ ให้ซินแสดูตำแหน่งซะก่อน ค่อยทำ ถ้าเห็นว่าน่าเกลียดก็ทำมนต์ดำครอบให้ดูสวยงาม อย่ากลัวว่าจะไม่มีเงินมาดำเนินการ ฉันมรณภาพวันไหน วัตถุมงคลที่ฉันสร้างไว้จะมีผู้มาบูชาจนหมด ได้เงินเกินพอซะอีก พ่อท่านเซ้งถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2516 สิริรวมอายุได้ 87 ปี เหลือไว้แต่คุณงามความดีให้ลูกหลานได้ระลึกถึงตลอดไปครับ เรื่องราวที่ทุกท่านได้สดับรับฟังมาจนจบนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของปาฏิหาริย์หรืออภินิหาร แต่คือบทพิสูจน์ของคุณงามความดี และบารมีธรรมที่ไม่มีวันตาย ผมขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมรับฟัง และร่วมอนุโมทนาในบุญบารมีของพระอริยสงฆ์ไปด้วยกัน การที่ท่านฟังมาจนถึงวินาทีนี้ แสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน และมีความศรัทธาในความดีงามร่วมกัน ในท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีธรรมของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ และพ่อท่านเซ้งวัดแหลมทราย ตลอดจนบุญกุศลจากการฟังธรรมในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดิ์ ฝากกดติดตามช่อง Tawat29 ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ